ถ้าไทยเราบีบเศรษฐกิจกัมพูชาไม่เลิก ระบอบฮุนเซ็นจะจนตรอกจนต้องเปิดศึกกับเราหรือไม่ และถ้าใช่นี่คือแผนปิดเกมระบอบนี้ให้สิ้นซาก สวัสดีครับ ชาวไทยมิธทุกท่าน พบกับแอดอีกครั้งนะครับ เรื่องที่แอดจะมาชวนคุยวันนี้บอกเลยว่าต้องมองข้ามช็อตกันหน่อยครับ กับคำถามที่ว่าถ้าไทยเรายังเล่นเกมแรง บีบเส้นเลือดเศรษฐกิจของกัมพูชาต่อไปเรื่อยๆ ไอ้ที่ว่าสงบสงบกันอยู่นี่ มันจะกลายเป็นหนังคนละม้วนจนเกิดสงครามขึ้นมาจริง ๆ ได้ไหม และถ้ามันบ้าจี้เกิดขึ้นมาจริง ๆ เราจะมีวิธีรับมือยังไง ให้มันจบที่รุ่นเราไม่ต้องมีเรื่องปวดหัวมาถึงลูกหลานอีก ก่อนอื่นเลยชาวไทยมิธต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าด่านชายแดนสำหรับระบอบฮุนเซ็นแล้ว มันไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่เป็นเส้นเลือดสามสายที่คอยปั๊มหัวใจให้ระบอบนี้ยังเต้นอยู่ได้ สายแรกก็การค้าขายปกติ อันนี้ตรงไปตรงมา แต่พอเราปิดปุ๊บของแพงปั๊บคนของเขาก็เริ่มโอดโอย สายที่ สอง อันนี้ตัวดีเลยครับ คือเส้นเลือดสีเทา ทั้งแรงงานเถื่อน ทั้งธุรกิจสีเทาอย่างบ่อนคาสิโน หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไปตั้งฐานอยู่ฝั่งนู้น รู้ๆกันอยู่ว่าเงินมันวิ่งไปเข้ากระเป๋าใคร มันไม่ใช่เงินที่เอาไปสร้างโรงเรียนแน่ๆครับ พอเรากวาดล้างจริงจัง เส้นเลือดสายนี้ก็แทบจะตีบตัน และเส้นทางสุดท้ายคือเส้นเลือดสีดำหรือท่อน้ำเลี้ยงหลักจริง ๆ ของกลุ่มอำนาจเก่าเลยแหละครับ ของหนีภาษีของผิดกฎหมายต่างๆ ที่ทำเงินมหาศาล พอเราเข้มงวด เส้นนี้ก็เหมือนโดนหนีบจนแฟบ พอท่อน้ำเลี้ยงทั้ง สาม สายโดนบีบจนแทบจะขาดใจ แน่นอนว่าเรื่องมันก็ต้องเข้าตัวครับ คนตกงาน ค่าครองชีพพุ่ง ประชาชนก็เริ่มหมองบนใส่รัฐบาลตัวเอง ที่สำคัญคือเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ คนรุ่นใหม่ในกัมพูชาเขาไม่ได้กินหญ้า เขามีโซเชียลมีเดียในมือ เริ่มมีเสียงแตกดังขึ้นมาท้าทายอำนาจเก่า ซึ่งเป็นอะไรที่ระบอบนี้กลัวยิ่งกว่าผีซะอีก ลองนึกภาพตามนะครับ ชาวไทยมิธอาจจะเป็นภาพข่าวการประท้วงใหญ่หน้าบ้านพักของฮุนเซ็นเอง หรือข่าวลือเรื่องการรัฐประหารที่เริ่มหนาหูขึ้นในกองทัพ นั่นแหละครับ คือสัญญาณอันตรายสุดท้ายที่อาจจะบีบให้เขาต้องกดปุ่มจุดไฟสงครามทันที และเมื่อไฟในบ้านกำลังจะไหม้วิธีที่ง่ายที่สุดของนักปกครองสายเผด็จการก็คือ จุดไฟนอกบ้านให้มันใหญ่กว่า เพื่อให้ทุกคนหันไปมองข้างนอกแทน การเปิดศึกกับไทยนี่แหละครับ คือไพ่ใบสุดท้ายที่ใช้เบี่ยงเบนความสนใจได้ดีที่สุด ส่งลูกชาวบ้านไปรับกระสุนแทน ส่วนลูกตัวเองก็นั่งจิบไวน์สบายๆอยู่ในพนมเปญมันเป็นสูตรสำเร็จที่ใช้ได้ผลมานักต่อนักแล้ว ในการปลุกผีชาตินิยมขึ้นมากลบปัญหาปากท้องคำถามคือแล้วไทยเราจะเล่นเกมนี้ยังไง นี่คือส่วนที่แอดคิดว่าสำคัญที่สุดครับ เกมนี้ไทยต้องเล่นบทนิ่งๆ แต่ต้องฉลาดกว่า ในช่วงที่เขาเริ่มยั่วยุ เราต้องอดทน ใช้การทูตต่อกลับไป ปล่อยให้หม้อต้มนานๆ ให้น้ำมันเดือดจากข้างในเอง ปล่อยให้ประชาชนของเขาถามผู้นำตัวเองดัง ๆ ว่าจะรบเพื่อใคร ในขณะที่พวกเรากำลังจะอดตายกันอยู่แล้วนี่ แต่ ถ้าเขาเลือกเปิดก่อน ทีนี้แหละครับ หน้ามือต้องเป็นหลังมือ ทันทีจากบทพระเอกใจเย็น ต้องสวมบทโหดปิดเกมให้ไวที่สุดเป้าหมายคือถล่มกองกำลังชายแดนให้พังในไม่กี่วัน ไม่ใช่การยึดครองทำไมต้องเร็ว เพราะกระแสชาตินิยมมันมีวันหมดอายุครับ ยิ่งสงครามสั้น เชื้อก็ยิ่งหมดไว พอมันจบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว ประชาชนเขาก็จะตาสว่างแล้วกลับมาถามรัฐบาลตัวเองว่าไหนล่ะชัยชนะที่ว่าแล้วข้าวสารจะแดกอะไรต่อ แล้วนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเอฟเฟกต์ตุ้มแมลงที่จะย้อนกลับไปถล่มระบอบฮุนเซ็นเอง ซึ่งอาจจะจบได้ สอง แบบ แบบแรกก็คือม็อบชาวบ้านที่ทนไม่ไหวก็จะออกมาถามหาความรับผิดชอบบนท้องถนน หรือที่มันน่าลุ้นกว่านั้นคือ การเปลี่ยนขั้วกันเองของกลุ่มอำนาจเก่า พวกขุนศึกที่ไม่ใช่สายตรงตระกูลฮุนเซ็น พอเห็นว่าเรือกำลังจะล่ม ใครมันจะอยากจมไปด้วยล่ะครับ เขาก็ต้องหาทางชิงพวงมาลัยมาคุมเองสิครับ สุดท้ายแล้วชาวไทยมิธครับ เกมนี้มันอาจจะจบลงได้ไม่ใช่ด้วยเสียงปืนที่ชายแดน แต่ด้วยแรงกระเพื่อมจากภายในของกัมพูชาเอง ที่ไทยเราเป็นแค่คนคอยสะกิดให้โดมิโนตัวแรกล้มเท่านั้นเอง และเมื่อโดมิโนตัวสุดท้ายล้ม ชายแดนฝั่งตะวันออกของเราก็อาจจะกลับมาสงบสุขได้อย่างแท้จริงสักที ไม่ต้องมาคอยระแวงเพื่อนบ้านที่พร้อมจะจุดไฟเผาบ้านตัวเองเพื่อเอาตัวรอดอีกต่อไปสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ